มันไม่ใช่ของธรรมดา มันคือของจากโอ้โห my god สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับกันมากับ Minecraft Better ของบุ๋มมันเองนะคะ หรือว่า Minecraft ที่มากกว่า Minecraft นะคะทุกคนใช่ทำไมถึงชื่อซีรีส์ว่าอย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีมอดเยอะแยะมากจนบางทีบุ๋มก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนโอเคหลังจากคราวที่แล้วนะคะเราก็ทำการสร้างเป็นที่เก็บของขึ้นมาแล้วเราก็ไปทำการสำรวจจนเจอประภาคารที่ห่างไกลนะคะแล้ววันนี้ถามว่าจะมาทำอะไรวันนี้บุ๋มกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปหาแร่มาเพิ่มกันสักหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่เลยหลังจากที่เราไปหาแร่ในวันนี้เสร็จแล้วนะคะสิ่งต่อไปก็คือ obsidian นะคะทุกคนใช่แต่ดูก่อนว่าตอนนี้มีเหล็กพอที่จะทำ anvil ได้ไหมเดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ปะชึบ ได้ anvil มาเรียบร้อย วางไว้ตรงนี้เลยงั้นทำอาหารไว้เพิ่มหน่อยดีกว่าเผื่อเราไปลงเหมืองนานจะได้มีอะไรไว้กินนะคะเดี๋ยวเราตัดไม้แล้วก็ทำที่ขุดไปเผื่อด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเอาโต๊ะ craft ไปด้วยเหมือนบุ๋มเคยมีโต๊ะ craft เยอะอยู่นะ <laughs> แต่หายไปไหนหมดก็ไม่รู้โต๊ะ craft นี่ไงจากนั้นเราก็ทำการ craft กันเลยที่ขูดเพิ่มอีกสักอันนึงแล้วก็เป็นดาบแล้วกันนะคะ <laughs> เอ้เป็นดาบหรือเป็นขวานดีอ่ะเป็นดาบแล้วก็เหลืออีกอันนึงก็เอาไว้เป็นที่ขุดดินโอเคที่เหลือก็เก็บของเข้าไปไว้ตอนนี้เราสามารถลงเหมืองได้แบบสบายใจแล้วค่ะทุกคนงั้นบุ๋มก็จะขอลงแถวๆนี้เลยนี่เป็นที่ที่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนะคะเป็นกระท่อมแล้วข้างล่างก็จะมีพวก NPC ต่างๆแต่ว่าเรายังไม่รักษาเขานะเพราะว่าบุ๋มยังไม่มี potion นะคะเราจะขอใช้บริเวณทางแถวนี้นะคะทำเป็นทางว้าว โอเค เป็นเหมืองเลยจริงๆแฮะ สิ่งที่เราต้องการวันนี้เป็นเพชรนะคะแล้วก็ถ้าได้เป็นเหล็กก็โอเคอยู่แต่ส่วนมากจะเน้นเป็นเพชรซะมากกว่าแต่บุ๋มก็เจอเหล็กบุ๋มก็ต้องเก็บเหล็กไปอยู่ดีนะคะ <laughs> ตรงนี้มีถ่านหินต้องเก็บแน่นอน ไม่เก็บไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ่านหินเราหมดเราก็จะทำท็อตไม่ได้เฮ้ว้ายโอ้โห โอ้โหถือตรีศูนย์มาเลยเหรอขอได้ไหมอ่ะตรีศูนย์อ่ะขอเถอะขอได้ไหม <gasps> ได้มาจริงๆด้วยนะคะมันคืออะไรซุสตาฟเหรอหรืออะไรบุ๋มไม่รู้อ่านถูกไหมนะคะมันไม่ใช่ของธรรมดามันคือของจากโอ้โห my god โกงมาก โอ้โห แล้วมันติดสถานะเดี๋ยวเมื่อกี้บุ๋มทำตัวเองนะคะทุกคนไม่มีอะไร <laughs> ความห้าวอยากลองของเฮ้ยโคตรโกง เราเก็บไว้ใช้งานได้นะคะ บุ๋มบอกเลยว่าซีรีส์นี้บุ๋มจะต้องได้ไปฆ่ามังกรแน่นอนนะคะทุกคนเพราะว่าอัดอั้นมานานและไม่ได้ไปในโหมดเอาชีวิตรอดเลย เดี๋ยวเราต้องรีบลงข้างล่างแล้วนะคะตอนนี้ เพราะว่าบุ๋มไม่อยากจะรอช้าเราต้องไปหาเพชรแล้วก็ถ้าหากเจอพวก obsidian ระหว่างทางก็ดีค่ะ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีบ่อลาวาอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนติดตามมาจาก EP ก่อนๆก็จะรู้ เริ่มถึงชั้นที่ขุดยากจริงๆแล้ว เขาบอกว่าช่วง Y5 ใน ไอ้นี่น่าจะขุดเจอแร่ได้ง่ายกว่าเพราะว่าบุ๋มลงอู้ไดแล้วก็เอานี่วาง มันเป็นถ้ำน้ำอ่ะทุกคน มันคือที่ที่เชื่อมถ้ำใหญ่จริงๆด้วย โอ้โห ไม่มีอะไรนอกจากน้ำออกไปดีกว่า เราต้องขุดไปหาที่ที่มันไม่มีน้ำค่ะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวจะได้แบบทำการขุดหาแร่แบบไอ้นี่ โอเคอยู่ที่ Y5 เรียบร้อยอู้เดี๋ยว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 เจอถ้ำซะงั้น ตรงนี้เต็มไปด้วยถ่านหินแล้วก็เหล็กทั้งนั้นเลยค่ะ ถามว่าจะเก็บไหมแน่นอน <laughs> มันล่อตาล่อใจเกินไปที่จะไม่เอาแล้วเนี่ย เรามาจากข้างล่างนั่น แล้วบุ๋มก็จะวิ่งไปสักฝั่งนี้หน่อย โอเคไม่มีอะไร แล้วเราก็จะเดินหน้าขุดกันต่อค่ะทุกคน โอเคมาเจออีกถ้ำหนึ่งมันก็ที่เดียวกันที่เราเคยมานี่นะ นี่มันคือบล็อกอะไรอะ แล้วถ้ำตรงนี้ยังไม่เคยมา โอเค ค่อยนั่งวิ่งสำรวจสักหน่อยแถวนี้จะมีอะไร โอ้ว้าว เป็นถ้ำเลยนะคะ แบบถ้ำแบบถ้ำเลยอะน่าผิดหวังอะทุกคน redstone everything ทุกอย่างมีวิ่งไปดูให้ทั่วกันเลยนี่ไหนก็มาเชื่อมที่เหมือง เล็กๆสักที่หนึ่งละอู้เหล็ก <laughs> โอ้ยขอเก็บเหล็กแป๊บนึงนะคะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีแต่แบบอยากวิ่งไปดูสักหน่อย มีพวกหินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ งั้นก็เก็บกลับบ้านสักหน่อยดีกว่า ทองอุ้ย เดี๋ยวลองใช้ สิ่งนี้นี่ เอาสิตีสถานะเป็นไงล่ะ เจ๋งไปเลย การมีของโกงๆมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้จะไปทำอะไรได้อะ เก็บไปใช้หน่อย เผื่อมีประโยชน์กับเรานะคะเนี่ย เอ้ย เอ้ย เป็นไง โดนของโกงไปหน่อย เรียบร้อย เก็บทองไปหน่อยแล้วกันนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแปลก โอเค เจอลาพิษอีกแล้ว ขอเพชรไม่ได้ไหม ขอเพชรได้หรือเปล่า ว้าว เยี่ยม ลองใช้กับ creeper หน่อยเป็นไง โอ้ เดี๋ยวก่อน โอ้ my god ถ้าทำไม creeper ถึงได้ระเบิด อย่าบอกแล้วบุ๋มไป boost พลังเพิ่มให้มัน โอ้โห สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำอาหารแล้วก็ลงไปเอาของนะคะ ไม่น่าประมาทมากเลยเนาะ <laughs> แล้วแบบมันจะเบิดบูมไปขนาดนั้นนะบุ๋มจะหาเจอไหมเนี่ย ต้องใช้มือทุบ <laughs> ลืมอ่ะ ลืมได้ยังไงก็ไม่รู้ ลืมว่ามันต้องเอาที่ขุดมาด้วย เฮ้ย แต่เดี๋ยวทำไมถ่านหินเพิ่มขึ้นมาได้อ่ะ เฮ้ยลงไปขุดถ่านหินมาเหรอ โอเคแหละ เราวิ่งไปค่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ โอเคมันกำลังมาแล้วค่ะ อุ้ย เรียบร้อย แล้วมันจะมีอะไรความชมพู2อันอะฮะ พอเราวิ่งไปแล้วก็จะเจอกับท็อตอะฮะ เจอแล้ว เย้ โอ้ my god นึกว่าจะไม่ได้ของคืนซะแล้ว ใส่ชุดเกราะกลับคืนนะคะวู้โอเคอย่าเพิ่งยังไม่อยากตายอีกรอบนึงหาของเจอยากมาก ยากโอเคบุ๋มเริ่มรู้สึกว่าชีวิตและทรัพย์สินของเรามันไม่ปลอดภัยมากๆเลยตอนนี้ มันเริ่มไม่คุ้มเสี่ยงนะคะ เจอทางลงใหม่เรื่อยๆ แต่เหมือนว่าเราเคยไปตรงนั้นแล้ว โอเค เจอลาพิษ เปลี่ยนจากลาพิษเป็นเพชรแทนได้ไหมเนี่ย บางทีถ้าหากเราเจอสายใยแร่มันน่าจะดีนะคะทุกคนแบบสายใยแร่ของเพชรอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอเพชรก้อนเดียวแล้วเจออีกเป็นขโยงเลยอะ กำลังบ่นเลย เจอแล้วตั้งก้อนหนึ่งแน่ ขอบคุณค่ะ รู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจขึ้นมาหน่อยทีนี้บุ๋มลงมาจนรู้สึกว่าหลงแน่นอนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอหาทางกลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน
2,000 years later.
โอเคเจอทางกลับสักทีนะคะ บุ๋มใช้เวลานานมากเมื่อกี้กับการอยู่ในเหมือง บอกเลยว่าอย่าหาทำอีกเด็ดขาดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นไปกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะทำประตูไป Nether ไปเก็บเอา glowstone มาทำประตูไปสวรรค์อีกนะคะ โอ้เยี่ยมไปเลย ก่อนอื่นเลยต้องรีบขึ้นไปก่อนนะคะ โอเค โอ้โห ฝนตกเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ รีบกลับบ้านไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยไปเอาสิ่งที่เราพูดถึง ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนบุ๋มบอกเลยว่า นรกก็มีอะไรให้เราสำรวจเยอะแยะเลยค่ะ มานอนกันเถอะ อุ้ยผึ้งน้อยมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไงทุกคน ตื่นเช้ามาสักทีเดี๋ยวขอเอาของไปเก็บก่อนจะผึ้งน้อยออกมานะ ออกมาเร็ว โห น้องติดบั๊กหรือเปล่า <laughs> ของเรามันเยอะจัดๆเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือบุ๋มต้องใช้ถังน้ำอะฮะ เดี๋ยวเราเอามาตักน้ำแล้วก็ไปขุดสิ่งที่เราต้องการกันดีกว่า ทักทายกันในยามเช้าบูมเรียบร้อย มาถึงแล้วนะคะ วางไปเลยจ้า เริ่มปฏิบัติการเดี๋ยวนะ บุ๋มขอดูให้แน่ใจว่าข้างล่างมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมเริ่มปฏิบัติการขุดกันเลยค่ะ2อ่ะอีกแค่5อันเท่านั้น อีกแค่2นะคะ ใกล้เลยทุกคน ส่วนที่ enchant เดี๋ยวค่อยทำทีหลังหรือว่าขุดไปเลยดีโอเคไปสัก12เลยแล้วกัน12 13ใช่ไหมไหนๆก็ได้ขุดแล้วนะก็ขุดให้มันคุ้มค่าเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องมาขุดบ่อยๆโอเค ไปกลับบ้านกันดีกว่าไปทำสิ่งที่เรารัก กลับไปทำประตู Nether กันค่ะในที่สุดทุกคนรอดูเลยนะคะว่า Nether ของบุ๋มไม่ธรรมดาแน่นอนมันจะเป็น Nether ที่ทุกคนต้องคาดไม่ถึงแน่ๆเลยแต่บุ๋มคาดถึงนะ1 2 1 2 3 1 2 3แล้วก็ใช้ดินนี่แล้วมีทางทำพลาดบอกเลย1 2 อุ๊ย แปลกๆไหมไม่แปลกหรอกโอเค <laughs> จากนั้นก็ทำไฟแช็กมานะคะเรามี flint เรียบร้อยเหลือแค่เหล็กนะคะเดี๋ยวเอาเหล็กไปเผากันดีกว่าเผาไปขอแค่ก้อนเดียวเท่านั้น เฮ้ตื่นเต้นมากๆเลยเดี๋ยวเราเอา ไอ้นี่ไปปลูกไว้หน่อยดีกว่ามันน่าจะอร่อยนะคะเนี่ยมั้ง <laughs> อันนี้เป็นเมล็ดนะคะ โอเคข้าวของบุ๋มโตขึ้นมากันสักนิดนึงละ ก็วางปลูกกลับไปที่เดิมมันยังเหลือพื้นที่ให้ปลูกอะไรได้นิดหน่อยอย่างเช่นบริเวณนี้ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันโตมาฝั่งนี้เราต้องวางตรงนี้โอเคเดี๋ยวได้เรียบร้อยก็ทำไฟแช็กมาเลยแล้วเราก็เอามาจุด ดึงเอา ดึงโอเค บุ๋มมา obsidian มาเก็บแป๊บหนึ่งนะคะเรียบร้อยไปกันค่ะเฮ้ยตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะขอให้ไปโผล่ที่มันแบบดีๆด้วยเถอะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอ้ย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 ไม่เห็นอะไรเลยโอ้ my god บุ๋มเกิดมาใน biome ของบล็อกคอร์ด แล้วก็มีไอ้เจ้าแก๊สอยู่ใกล้ อย่านะ มาสิมา เลย ฟิปเอาไม่โดน <laughs> แล้วมันไม่ได้มีตัวเดียวทุกคนโอ้ย my god แป๊บนึงขอวิ่งก่อน <laughs> ขอวิ่งก่อนแล้วแถวนี้คือแบบบล็อกที่บุ๋มชอบทั้งนั้นเลยบล็อกคอร์สนะคะเยี่ยมเราไม่ต้องไปขุดแร่แบบยากๆอีกต่อไปแต่ว่ารู้สึกว่า monster จะเยอะผิดปกติเนี่ยฮะทำไมถึงได้เยอะผิดปกติ ไปเลย ปึ๊บเก็บเลยดีกว่า บุ๋มบอกเลยว่าสนุกแน่งานนี้นะคะโอ้ยยังไม่เจออีกอยู่ นี่คืออะไรอ่ะเหมือนต้นไม้เหรอแต่เป็นเสาบล็อกคอร์สว้าวเยี่ยมไปเลยสิคะ ข้างล่างนั่นยังมีพวกไม้ไอ้นี่นะคะเดี๋ยวเราลงไปดูกันหน่อยสุดยอดไปเลยใครจะไปคิดนะคะว่า mod นี้จะมีอะไรมากกว่าที่บุ๋มคิดเยอะเลยนะคะเนี่ยแล้วบุ๋มก็มาเจออีก biome หนึ่งที่อยู่ข้างๆกันแล้วที่สำคัญ biome นี้มีไม้สีไอ้นี่นะคะที่มันแบบว่า ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วบุ๋มไม่เอาขวานมาด้วยแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอดูอีกสักนิดนึงเดี๋ยวเจอ skeleton อีกแล้ว ทำไมเราถึงได้เจอกันบ่อยนักหนาเราไม่ได้ชอบนายเลย แล้วก็มี glowstone เหรอเนี่ย โอ้โหทุกคนดู ยังเจ๋งเก็บสิคะ เฮ้ยโอเค มันก็จะเป็นเศษซากของ glowstone แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอเก็บ <laughs> บล็อกคอยเพิ่มอีกสักหน่อย <laughs> ได้มาแล้วอะเนาะ เก็บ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 เป้าหมายของเราก็คือการเก็บ glowstone นะคะเอากลับไปทำเป็นประตูสวรรค์นั่นเองนะ แต่ว่าบุ๋มยังคงไม่ไปสวรรค์ใน part นี้แล้วค่ะ จะไปกันใน part หน้า เดี๋ยว part นี้จะขอสำรวจ Nether ให้สมใจก่อนนะคะ spoil ไว้ก่อน <laughs> บางคนบอกอุ้ยพี่บุ๋มทำไมไม่ไป บอกเลยว่าไม่ได้ไปวันนี้นะ สวรรค์น่ะ แต่ว่าน่าจะได้ไปกันแน่นอน ตอนนี้ ghast มันแบบอาฆาตพยาบาทบุ๋มมากเลย บุ๋มต้องหาที่หลบดีๆ อ่ะ ในนี้น่าจะได้ เรามันเหมือนมีสถาปัตยกรรม โอเคไม่มี โอ้โห มันคือต้นบล็อกคอร์สนะคะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เก็บมา เก็บมา Oh my god ว้าว บุ๋มเจอ ghast นะคะ ไม่รู้ว่า biome นี้มันใหญ่แค่ไหนนะคะทุกคน แต่ว่าเราพอก่อนก็ได้ อ้าว อีกนิดเดียวนี่นะ จะให้มันครบชุดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี โอ้ย เมื่อไหร่แกจะหยุดปองร้ายฉันหืไอ้เจ้า ghast อีกแล้วนะ โอ้ย เอาฟาดไม่โดน ปึ๊บ โดนตัวเอง โอ้ยตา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 ย อย่าพึ่ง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  โอ้ย ตายจริงๆ โอเค แต่ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเมื่อกี้บุ๋มก็ตายในที่ที่คิดว่าของน่าจะไม่หาย ขอนอนก่อนแล้วกันนะ ก็การตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะสำหรับเราทุกคน บุ๋มเป็นคนเล่น Minecraft กากอยู่แล้วนะคะ กลับไปเลยท่วงทีไม่มีการกลัว ghast แต่อย่างใดนะคะ โอเค กลับมาเรียบร้อยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือวิ่งค่ะ วิ่งก่อนเลยโว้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 ยแหลกแหลกเมื่อกี้เกมค้างไปสักพักหนึ่งเรียกของกลับอย่างรวดเร็วใส่ชุดเกราะ เมื่อกี้บุ๋มน่าจะหยิบขวานมาด้วย เดี๋ยวก่อนดิ เรากลับก่อนได้ไหม อีกแล้วอีกแล้ว โอเค มันไม่ให้เราได้อยู่แบบสันติสุขค่ะทุกคน งั้นเราก็ต้องวิ่งสำรวจกันสักหน่อยว่าในบริเวณนี้มีอะไรนอกจากบล็อกคอร์สนะคะ ถ้ามันมีแบบว่าเหมือนบอสหรือว่ามีที่ให้แบบไป loot ของได้ก็คงจะดีนะคะทุกคน <laughs> อย่าเก็บไว้นี่เอาไปแบบทำ ปุ๋ยให้กับผักของเราสักหน่อยนะ โอ้มี ghast อีกแล้วแม่เจ้า นี่มันแหล่งที่อยู่ของ ghast บอนี่ โอ้ย อันนี้ก็ได้เนาะ อุ้ย มา มาอีกเอามาอีก เอ้ย อุ้ยตายอู้ ไม่โดน มันนี่ มันเหมือนคนละขั้วเมื่อกี้เหมือนกับสวรรค์แต่ฝั่งนี้มันเหมือน โลกแห่งความตายนะคะ เดี๋ยวเราไปเอา glowstone ที่อยู่ตรงนู้นกัน นั่นเหมือนเป็นแท่งไฟอะทุกคนเอาไปตกแต่งบ้านได้นะ skeleton ไม่เคยญาติดีกันได้จริงๆทุกคน เหมือนเป็นทางไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยเวอร์มากเวอร์มากค่ะทุกคนพอแล้วกัน <laughs> โดยหมดบุ๋มรู้สึกว่ามันสุดแล้วอะแต่ว่าเหมือนตรงนั้นไปได้อะไรได้อีกสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอเดินไปดูก่อน ที่จริงเราสามารถไม่ได้ทำ backpack ได้นะเดี๋ยวบุ๋มลืมทำมา เฮ้ยมี lapis ด้วยหรอ แปลกมากเลย อย่างนี้ Nether มันจะมีเพชรได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามีเพชรได้ก็เจ๋งสิคะทุกคนว่ามา บุ๋มเจอแร่แร่หนึ่งที่ชื่อว่า Nether Ruby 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 อะไรสักอย่างอะไรบี้บี้ ติดไฟยังมีความพยายามจะตีเราไอ้ ghast ตัวนี้มันยังไม่ตายไม่สองตัวเลยโอ้โหตายเฉยตายเฉยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งบุ๋มนี่โคตรเจ๋งเจ๋งไหมไม่รู้พูดเป็นงั้นแหละโอเค อ่ะตีกันแล้วเหรอตีกันแล้วอ่ะช่วยแจมค่ะ หันมาตีเพื่อนแกฝั่งนี้บ้างเซ ไอ้นี่จะบ่โอเค เอ้ยจะบ้าปุ๊บ ไปไหนแล้วอะ มาดิเอ๊ะ เอ้า ตัวไหนอะ ตัวไหนพ่น มีหลายตัวจนงงอ้าว อุ้ยตาย อุ้ยจะตายอีกแล้วจะตายแล้วอย่าเพิ่ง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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเพิ่งตายรอบนี้ <laughs> ขอร้องล่ะขี้เกียจกลับมา skeleton ก็มองมาซ้ำเติมเลยอุ้ยแต่โอ้ my goodness เอาอันนี้ไปด้วยมา ไม่ยอมหรอกของของเราถ้ามันตกลงไปข้างล่างอะ แย่เลยนะคะโอ้ไม่ตก ว้าว เยี่ยมเลย งั้นก็เดี๋ยววิ่งไปอีกสักหน่อย โอ้ยเจอแต่ skeleton มันเป็นอะไรนะ ตรงนี้แล้วกันมา น่าจะรอด skeleton ก็โอ้เยอะเกินทุกคน มันแบบ น่าโมโห ทั้ง skeleton โอเค ลงมาตรงนี้เดินมาเดินมา เดินมาอีกเดินมาอีก เรียบร้อย อุ้ย เยี่ยม งั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ไม่ใช่เลยนะ บุ๋มว่าจะไป ที่ที่หนึ่ง เพราะว่าเห็นมันแบบวิบวับดีอะเนี่ยข้างล่างเนี่ยมาเจอไบโอมไอ้นี่แต่ไม่มีสิ่งที่อู้ที่มันมีปิบตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร Endermite Endermite มาอยู่ตรงนี้เหรอ Endermite เหรอ เห็นหลายๆคนเขาตามหากันใน The End นะเนี่ยแต่บุ๋มมาเจอในนี่เดี๋ยวไปเอา glowstone กันหน่อยแล้วกัน นี่สิ่งที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งต้องการมากๆเลย เอาไปทำประตูไปสวรรค์กันนะคะหรือว่าเอเธอร์นั่นเองขออู้ ทุกคนเห็นอะไรไหม เหมือนบุ๋มจะเจอปราสาท Nether นะคะ oh my god มันเป็นกรง piglin ต่างหากแล้วไม่มีของอะไรเลยหรือ โอ้น่าผิดหวังอ่ะ โอ้พระอุตส่าห์มาเจอทุกคนไม่มีอะไรนอกจาก piglin เลยบล็อกเห็ด มันคือเห็ดนะคะ ไปต่อก็ได้ ตราบใดที่เรายังไปได้อยู่ก็ไปค่ะ ขอแค่อย่าตายก่อนก็พอขอแค่อย่างเดียวเลยห้ามตกลาวาตายนี่คืออันดับหนึ่งน่าเจอกรงอะไรอีกแล้ว Strider โอ้นอน แต่น้องไม่มีกล่องอะไรให้เลยอันนี้มันวางได้ไหม อ่ะโอเค ใช้วิธีการแบบใหม่คือการใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะในการทำเป็น ปัก ทางเดินเอาบุ๋มจะไปยังไงให้ไม่ตาย skeleton เยอะขนาดนี้ปึ๊บปดูปิดีปูดูปิดีปีปูปีดูปีดูปีดู โอ๊ย โอ๊ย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  มันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว เยี่ยม ตัวเดียว อุ้ย ไปสักหน่อยแล้วกันฮัลโหล ว้าวนี่มันคือ biome อะไรคะเนี่ยหรือว่ามันคือ biome เดิมเพิ่มเติมคือมีสีเขียวอย่างนี้หรอเรามาไกลแค่นี้ก็ดีอยู่แล้วบุ๋มขอแค่ขึ้นไปสำรวจข้างบนนะคะก็เพียงพอแล้วในวันนี้ว้าวนี่เป็น biome slime งั้นหรอมันเต็มไปด้วยทุกอย่าง everything is สีเขียวไปหมดนะคะเกินคาดมากไม่น่าเชื่อว่าจะเจอ biome แบบนี้ด้วยแล้วพวก slime มันเป็นมิตรกับเราซะที่ไหนทุกคนแต่อย่างน้อยบุ๋มเก็บ slime ไปทำของบางอย่างได้เชือกอะไรเงี้ย โอ้โห slime ball ได้แบบไม่นี่มากโอเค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 ไม่ตกไม่ตกลาวาไม่เอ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 าไม่ตกลาวาเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่า ต่อมาชึบชึบตอนกลับก็แค่ทุบกลับแค่นั้นเองค่ะก็ไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะคะก็ มันเหมือนกันไปหมดมันไม่เห็นมีสิ่งที่เราแบบ คิดเลยอะทุกคนมันไม่มีจริงๆนะแต่มันก็ว้าวอยู่ค่ะกับพวกไบโอมที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้บุ๋มเจอ phantom ตัวหนึ่งค่ะ แต่บุ๋มก็นอนนะแต่นี่มันคือโลก Nether ไง โอเคตรงนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าไม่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 บอกแล้วไงว่าตายเพราะอะไรก็ได้แต่ต้องไม่ใช่เพราะลาวาตกลงไปนี่คือมีหวังเจอลาวาแน่ๆอย่าตายนะบุ๋มนะ
A few moments later.
ลงตรงนี้ ฟึบไป แล้วก็รีบเข้าประตู Nether หวังว่านะไม่มีแก๊สใช่ไหมขอเข้าก่อน เยี่ยมรอบนี้กลับบ้านได้แบบสวัสดิภาพนะคะทุกคน แล้วสิ่งแรกที่เราจะทำตอนนี้นั่นก็คือประตูสวรรค์นะคะ6บล็อกโอ้โหเหลือเฟือมากเอาไว้ข้างๆกันแล้วกันเนาะ วางแบบนี้เอ้า โอเคงงตัวเองละอ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วก็ใช้น้ำในการจุดใช่ไหมคะเท่าที่เราจำได้หวังว่ามันคงยังเป็นแบบนั้นอยู่มาดูสิ ได้หรือไม่ นี่คือประตูไปสวรรค์นะคะทุกคน โอเคบุ๋มขอเก็บของกันสักครู่เดี๋ยวเราจะไปแวบให้เห็น spoil สักหน่อยนะคะว่าในครั้งหน้ามันจะสนุกแค่ไหนกันนะเข้าไปดูกันสักหน่อย ชิบโอ้ เรามาโผล่กันที่โลกสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ว้าวบอกเลยว่าครั้งหน้านี่ต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆห้ามพลาดกันล่ะ